ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนอีกเป็นล้านหากันยังไม่เจอ แต่ฉันช่างโชคดีที่ได้มีเธอข้างๆกัน เคยเมื่อมองดูแสงไฟเพียงลำพัง
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นคุณแม่ก็ขอขอบคุณท่านผอ.ธีรชาติรัชตะภวีวัฒน์นะคะ ที่ให้คุณแม่เป็นตัวแทนของคณะ ผู้ปกครองทุกท่านและคณะคุณครูนะคะ ที่ได้มากล่าวคำอวยพร แล้วก็ขอบคุณกับ บริษัทฮัทชิสันนะคะ ซึ่งได้มอบ มีหลายสิ่งมากที่ให้กับทางโรงเรียนบ้านโรงหีบค่ะหนึ่งรั้วกำแพงนะคะ เป็นตะข่ายซึ่งเป็น สัดส่วนของเด็กอนุบาลนะคะ2คือสนามเด็กเล่น3มีต้นไม้มาปลูกเพื่อเพิ่มความร่มรื่นสดชื่นค่ะ 4มอบทุนการศึกษาให้อีก 50,000 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางโรงเรียนก็จะให้เกี่ยวกับการศึกษาโดยตรงนะคะ ทาง โรงเรียนบ้านโรงหีบก็ขอขอบคุณทางบริษัทฮัทชิสันนะคะ ขอให้มีกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ และหวังว่าโอกาสข้างหน้าจะได้มอบสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันครูพรนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นคุณครูที่สอนเด็กๆนะอนุบาลนะคะแล้วก็อยู่อาคารอนุบาลเนี้ยมาเป็นนับ10 ปีนะคะ แล้วก็เด็กๆแต่ละรุ่นที่เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็ใช้อาคารแห่งนี้ใช้สนามเด็กเล่นแห่งนี้ รวมถึงบริเวณรอบๆอาคารนะเป็น10 ปีนะคะ ก็ได้เห็นความชำรุดของ อย่างเช่นเครื่องเล่น เห็นความชำรุดมาเรื่อยๆ จนอาจเกิดอุบัติเหตุกับนักเรียนได้นะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ว่า ทางบริษัทได้มาสร้าง ทั้ง รั้วรอบรั้วนะคะ ให้เด็กๆได้เกิดความปลอดภัย แล้วก็สนามเด็กเล่นให้มีความแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยต่อเด็กๆนะคะ ก็มีความดีใจปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ว่าสิ่งที่บริษัทมอบให้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนอนุบาลตัวเล็กๆรุ่นต่อรุ่นต่อไปนะคะ ได้ใช้งานอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโรงหีบและตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านโรงหีบค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทฮัทชิสัน พอร์ท ที่ให้การปรับปรุงเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นอนุบาล
สร้างรั้วหน้าอาคารอนุบาล และต่อเติมหลังคาอนุบาล
ขอให้ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง กิจการรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป
พวกเราจะสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนและเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจ ริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอดาวจะหมดฟ้า โลกจะเป็นยังไงจะตั้งใจรักเธอเรื่อย